ครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าเรียงนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกับคุณศุภฤกษ์ คฤหานนท์ ผู้อำนวยการศูนย์บริการวิชาการและสื่อสารทางดาราศาสตร์สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนนะครับเรื่องของ การดูดาว กลางกรุงนะครับรับสิ้นปี Starry Night over Bangkok เป็นอย่างไรเดี๋ยวคุยกันในช่วงเล่าเรียงนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบ box set ไดอารี่จากธนาคารออมสินจำนวน1รางวัลนะครับเพียงแค่คุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมาในรูปแบบของ SMS ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับทาง SMS นั้นพิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข 4221075 4221075 ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้1ท่าน1รางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับรวมทั้งผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง SMS เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับและนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังได้หนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อธุรกิจรายย่อยซึ่งสามารถนำไปใช้ในการขยายธุรกิจได้นะครับโดยจะให้วงเงินสินเชื่อ1ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยช่วง6เดือนแรกจะอยู่ที่ร้อยละ 4.74 นะครับแล้วก็มีระยะเวลาในการชำระคืนนาน10ปีด้วยกัน นี่เป็นข้อมูลนะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อธุรกิจรายย่อยซึ่งสามารถนำไปใช้ในการขยายธุรกิจได้นะครับโดยจะให้วงเงินสินเชื่อ 10,000 บาทอัตราดอกเบี้ยช่วง6เดือนแรกจะอยู่ที่ร้อยละ 4.74 นะครับโดยมีระยะเวลาในการชำระคืนนาน10ปี นี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อธุรกิจรายย่อยซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่สามารถนำไปใช้ในการขยายธุรกิจได้แล้วก็ธนาคารให้วงเงินสินเชื่อ1ล้านบาทโดยดอกเบี้ยนั้น6เดือนแรกจะอยู่ที่ร้อยละ 4.74 เนี่ยนะครับคำถามคือมีระยะเวลาในการชำระคืนนานเท่าไหร่ ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ นายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินได้รับรางวัล Banker of the Year 2023 หรือว่านักการธนาคารแห่งปี 2566 นะครับซึ่งเป็นการได้รับรางวัลดังกล่าวเป็นปีที่ 3 ติดต่อกันถือว่าเป็นรางวัลเกียรติยศ 3 ปีซ้อนเลยทีเดียวนะครับ Bangkok of the Year 2021 2022 และก็ 2023 โดยมีนายกฤษดาจีนะวิจารณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้ทำพิธีมอบรางวัลดังกล่าวนะครับในงานดอกเบี้ยอวอร์ดซึ่งจัดโดยเครือหนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจ นายวิทัยเป็นผู้บริหารสูงสุดของสถาบันการเงินที่มีผลงานโดดเด่นที่สุดนะครับจากการทำงานอย่างเต็มความสามารถเข้มแข็งโปร่งใสแล้วก็มีวิสัยทัศน์ ที่จะนำไปสู่การปฏิบัติได้จริงนะครับโดยได้นำภารกิจของธนาคารออมสินในการเดินหน้าตามยุทธศาสตร์ที่ชื่อว่าธนาคารเพื่อสังคมหรือว่า Social Bank ซึ่งทำให้เกิดผลในเชิงบวกกับสังคมนะครับเป็น Making Positive Impact of Social of Society นะครับโดยเฉพาะปีนี้ธนาคารออมสินได้ มีการดำเนินการโดยใช้แนวคิด ESG เนี่ยเป็นกรอบ แล้วก็มุ่งหวังที่จะสร้าง Social Impact ที่เป็นรูปธรรมขึ้นมาผ่านกระบวนการการดำเนินงาน ESG in Action บนเส้นทางของการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับเพื่อนำไปสู่เป้าหมายในการช่วยแก้ปัญหาความยากจนและก็ลดความเหลื่อมล้ำในสังคม โดยธนาคารได้ออกแบบ โครงการความช่วยเหลือหรือว่ามาตรการในการให้ความช่วยเหลือทั้งหมดใน 50 มาตรการด้วยกัน โดยมีประชาชนได้รับประโยชน์จำนวนกว่า 16 ล้านคนนะครับโดยการช่วยเหลือนั้นเป็นการช่วยเหลือผ่านสินเชื่อจำนวน 8 ล้านกว่าคนด้วยกันที่ได้ประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อ SME มีที่มีเงิน สินเชื่อจำนำทะเบียนรถรวมทั้งการสร้างงานสร้างอาชีพนะครับสามารถที่จะพัฒนาทักษะอาชีพให้กับประชาชนได้เป็นจำนวนไม่ต่ำกว่า 300,000 รายด้วยกันนะครับแล้วก็ยังมีการให้ความช่วยเหลือประชาชนจากสถานการณ์ต่างๆโดยเฉพาะวิกฤตโควิด -19 ที่ตอบสนองนโยบายของรัฐบาลในการออกมาตรการให้ความช่วยเหลือแก้ปัญหาหนี้ภาคประชาชนอย่างจริงจังนะครับ ธนาคารออมสินครับร่วมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ กับผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ7เดือนและก็เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ13เดือนซึ่งเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ7เดือนนั้นจะได้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.66 ต่อปีนะครับหรือว่าเทียบกับเงินฝากประจำก็จะอยู่ที่ร้อยละ 1.95 ต่อปีส่วนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ13เดือนจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.96 ต่อปีนะครับซึ่งเทียบกับเงินฝากประจำก็จะอยู่ที่ร้อยละ 2.30 ต่อปีสามารถฝากได้ทั้งบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลก็ได้นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยเมื่อได้รับดอกเบี้ยแล้วไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับสนใจก็สามารถเปิดบัญชีที่ธนาคารออมสินได้เลยนะครับฝากขั้นต่ำจำนวน 10,000 บาทขึ้นไปหมดเขตวันที่30ธันวาคมนี้นะครับหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้ ส่วนถ้าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยติดต่อได้ครับที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 นะครับหรือจะเป็นทางเว็บไซต์ www.gsb.or.th ก็ได้เช่นกันนะครับ ธนาคารออมสินครับขอมอบความพิเศษส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับสลากออมสิน2ปีซึ่งมีให้เลือกออมทั้งแบบที่เป็นใบสลากแล้วก็แบบสลากดิจิตอลนะครับโดยมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลรวมทั้งสิ้น80ล้านบาทด้วยกันนะครับแบ่งเป็นรางวัลที่1มูลค่า30ล้านบาทแล้วก็รางวัลพิเศษมูลค่า50ล้านบาทนะครับโดยรางวัลที่1นั้น จะมีสิทธิ์ถูกถึง24งวดด้วยกันนะครับส่วนรางวัลพิเศษก็จะมอบให้กับผู้ที่ฝากสลากออมสิน2ปีตั้งแต่ช่วงวันที่2ธันวาคม2566ไปจนถึงวันที่31มกราคม2567นะครับนอกจากนี้ครับยังมีสิทธิพิเศษสำหรับผู้ฝากที่ฝากจนครบกำหนดอายุของสลากนะครับจะได้รับดอกเบี้ยหน่วยละ1บาท20สตางค์อีกด้วยนะครับซึ่งดอกเบี้ยและเงินรางวัลที่ได้รับนั้นไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดสนใจก็สามารถออมผ่านธนาคารออมสินได้ทุกสาขาหรือว่าจะออมผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้เช่นกันนะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเล่าเรียงเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณศุภฤกษ์ คฤหานนท์ผู้อำนวยการศูนย์บริการวิชาการและสื่อสารทางดาราศาสตร์สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนนะครับเรื่องของ ดูดาวกลางกรุงรับสิ้นปี Starry Night over Bangkok เป็นอย่างไรนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณศุภฤกษ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับแหมชื่องานน่าสนใจเลยฮะที่มาที่ไปตรงนี้เป็นไงบ้างครับคุณศุภฤกษ์
จริงๆเป็นกิจกรรมที่เรา plan กันมานะครับระยะหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่า
ครับ
หลายปีแล้วฮะที่ชาวคนในกรุงในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ ขาดโอกาสหรือขาดประสบการณ์เกี่ยวกับการดูดาวนะครับผู้คนก็จะ
ครับ
ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ดูดาวจริงๆผ่านกล้องโทรทัศน์ต่างๆนะครับในนี้ เราก็ดูแล้วว่า ในช่วงเดือนธันวาเนี่ยครับในช่วงของวันที่ 23 เนี่ยจริงๆก็คือทางดาราศาสตร์ก็จะเป็นช่วงของ ที่เป็นช่วงของการเปลี่ยนฤดูนะครับก็เข้าสู่ทางประเทศทางซีกโลกเหนือเนี่ยก็เข้าสู่ฤดูหนาวนะครับเป็นช่วงเริ่มต้นของการเข้าสู่ฤดูหนาวก็เป็นช่วงที่เริ่มต้นสู่ฤดูกาลดูดาวนะครับแล้วก็เราเลือกคืนวันเสาร์เนี่ยนะฮะเป็นกิมมิคนะครับที่เราจะมา
ครับ
เริ่มต้น
ฮะ
ดูดาวกันแต่ว่าความพิเศษก็คือเราจะดูดาวกันในใจกลางเมืองเลยซึ่งเราก็เลือก บริเวณที่เป็นใจกลางเมืองที่เป็นบริเวณของสวนสาธารณะที่มีแนวของต้นไม้นะครับที่สามารถที่จะกันแสงรบกวนได้ครับในการที่จะดูดาวในครั้งนี้ครับ
ครับที่ไหนฮะ
เราจัดกันที่สวนเบญจกิตินะครับบริเวณของ ลาน
โอ้โหนั่นใจกลางกรุงเทพเลยนะครับคุณศุภฤกษ์
ครับใจกลางกรุงเทพแล้วก็ รถไฟฟ้านะครับก็ผ่านด้วยเดินทางสะดวกนะครับทุกคนก็สามารถที่จะ
ใช่ครับ
walk in เข้ามานะครับซึ่งเราจะจัดในคืนวันเสาร์ที่ 23 ธันวาคมนะครับตั้งแต่เวลา
ฮะ
18 นาฬิกาจนถึง 22 นาฬิกา
ครับ
ครับ
18ถึง22นะครับ 18:00 ถึง 22:00 ต้องเตรียมอะไรไปบ้างหรือเปล่าคุณศุภฤกษ์ครับ
ใครที่ ลงทะเบียนมาก่อนนะครับซึ่ง ในหน้าเว็บไซต์นะครับในหน้าแฟนเพจนะครับ Facebook ของสถาบันเนี่ยเราก็จะมีช่องทางให้ ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับก็ใครลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยก็จะไปรับนะครับ ของที่ระลึกที่หน้างานนะครับแท่งไฟเรืองแสงนะครับแล้วก็จะมี
ครับ
กิจกรรมต่างๆเรียกได้ว่าไปตัวเปล่าได้เลยนะครับเพราะว่า
อ๋อ
ที่งานเนี่ยเราเตรียมเป็นกองทัพคาราวานกล้องโทรทัศน์ที่เราคิดว่าน่าจะเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วแหละตอนนี้เพราะว่าเรามี เราเชิญชวนนะครับให้กับกลุ่มนักศึกษาสมัครเล่นนะครับนอกจากของสถาบันที่เราเอากล้องไปแล้วเนี่ย
ครับ
ก็จะมีเครือข่ายนะครับนักศึกษาสมัครเล่นนะครับ ชมรมต่างๆของโรงเรียนนะครับในบริเวณของกรุงเทพมหานครนะครับ
อืม
และ ล่าสุดเราก็เชิญทางสมาคมดาราศาสตร์นะครับที่อยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยเข้ามาร่วมจัดด้วยรวมทั้งบริษัทจำหน่ายกล้องโทรทัศน์ในประเทศไทยเนี่ยก็จะเอากล้องที่มี
ครับ
รูปแบบต่างๆความทันสมัยต่างๆเนี่ยเอามาร่วมให้บริการกับประชาชนที่มาดูดาวในค่ำคืนนั้นด้วยครับ
ครับจริงๆไม่ต้องเอาอะไรไปเลยก็ได้เนี่ยฟังดูแล้ว
ใช่ครับจริงๆนะถ้าผมแนะนำครับ
ไปตัวเปล่า
เอาไปตัวเปล่าและเอาสมาร์ทโฟนไปนะครับ
อ๋อทำไมครับเพราะอะไรครับ
แนะนำเอาสมาร์ทโฟนไปเพราะว่า ในคืนวันนั้นเราจะมีกิจกรรมนะครับนอกจากการดูดาวผ่านกล้องโทรทัศน์แล้วเนี่ย ผู้ที่เอาสมาร์ทโฟนไปยังสามารถเอากล้องนะครับไปถ่ายภาพ ดวงจันทร์ก็ดีหลุมดวงจันทร์นะครับดาวพฤหัสดาวเสาร์นะครับผ่านกล้องโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะครับซึ่งอย่างเช่นบริษัท ซัมซุงเนี่ยนะฮะเขาก็จะเอา มือถือของเขาเนี่ยนะครับไปโชว์ด้วยนะครับในการถ่ายภาพดวงจันทร์เป็นอย่างไรนะครับหรือว่า เรามีมือถือที่สามารถโหลดแอปพลิเคชันวันนั้นเราก็จะมีการ
ครับ
บรรยายนะครับแล้วก็แนะนำการใช้แอปพลิเคชันในการดูดาวด้วยก็คือเรา
อ๋อ
ที่ดาวในมือถือของเราละนะครับซึ่งทุกคนก็จะเรียนรู้ดูดาวกันในเมืองได้นะครับก็จะมีโซนกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นไปถ่ายภาพกับบอลลูนยักษ์ที่เป็นรูป
ครับ อืม
นะครับแล้วก็เราเนรมิตพื้นที่ตรงนั้นเป็นป่าเรืองแสงชื่อว่า Go in the Dark นะครับแล้วนอกจากนั้นยังมี
ครับ
live music ด้วยนะครับเรามีดนตรีสดๆนะครับไปบรรเลงเพลงก็คือ ดูดาวเคล้าเสียงเพลงนะบริเวณของสวนป่านะครับใจกลางเมืองนะครับ
โอ้แล้วจะหลับไหมฮะเนี่ย <laughs> บรรยากาศน่านอนเหลือเกิน
ไม่ น่าจะหลับนะครับเพราะว่าเต็มพื้นที่ของลานกิจกรรมนะครับก็จะ
ฮะ
ระวานกล้องโทรทัศน์เต็มพื้นที่เลยนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมนะครับต่างๆให้เราได้ walk in นะครับไปเล่นกิจกรรมในโซนต่างๆแล้วก็พิเศษนะครับในกิจกรรมเนี่ยใครที่อยู่ในงานนะครับเราจะมีกิจกรรมลุ้นรับกล้องโทรทัศน์นะครับเราจะมีการแจกกล้องโทรทัศน์ภายในงานด้วย
ครับ อืม
ครับเฉพาะคนที่อยู่ในงานเราก็จะมีการสแกน QR code นะครับแล้วก็เป็น Lucky Draw นะครับในการลุ้นรับกล้องโทรทัศน์กลับบ้านไปด้วยนะครับในช่วงตั้งแต่
โอ้ครับครับ
6 โมงจนถึง 4 ทุ่มครับ
เพราะฉะนั้นต้องไปนะฮะพลาดไปได้แน่นอน
ใช่ครับเพราะว่า
นะครับ
แรกนะครับที่เรา จะจัดขึ้นนะครับซึ่ง
ครับ
ผมตามดูใน คอมเมนต์นะครับจากหลายๆคนที่เขาติดตามที่จะมาร่วมกิจกรรมเขาบอกว่ารอคอยเวลานี้มานานแล้วนะครับอยากให้ทางสถาบันเนี่ยไปจัดกิจกรรมแบบเนี้ยในใจกลางเมืองเขารอมานานแล้วนะครับเห็นว่าเห็นจัดแต่ต่างจังหวัดนู่นนั่นนี่เนี่ยครั้งนี้มาจัดในเมืองบ้างเขาก็
เออ
เดินทางลำบากจะไปนู่นนั่นนี่ลำบากครั้งนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่อยู่เมืองเนี่ยจะมาได้ดูดาวเสาร์มาดูดาวพฤหัสบดีแล้วก็หลุมดวงจันทร์รวมทั้งวัตถุอื่นด้วยซึ่งผมคิดว่าจากที่ดูนะฮะเราอาจจะมีโอกาสได้ดูดาวยูเรนัสผ่านกล้องโทรทัศน์ขนาด
ครับ โอ้ ครับครับอย่างนี้ นอกจากดาวยูเรนัสที่ว่าเนี่ยจะมีดวงอื่นอีกไหมฮะที่น่าสนใจเนี่ยฮะคุณศุภฤกษ์
จริงๆถ้าเกิดว่าวันนั้นนะครับถ้าเกิดว่าท้องฟ้าเราใสเคลียร์นะครับในช่วงคืนวันที่ 23 นะครับตามที่เขามีการพยากรณ์ว่าจะมีความกดอากาศสูงมาเนี่ยเราอาจจะเห็นพวกกาแล็กซี่หรือเนบิวลาได้ด้วยกล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่เนี่ยซึ่งไอ้กล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่เนี่ยนะครับ กับพื้นที่บริเวณของสวนเบญจกิติเนี่ยนะครับที่เราไป survey มารอบแล้ว
ครับ
เพราะว่าบริเวณนั้นนะครับ มีต้นไม้ที่บล็อกแสงรอบๆข้างได้
รอบๆข้าง
รอบๆข้างได้รอบๆพื้นที่เลยซึ่งก็จะมีความมืดอยู่ในระดับที่สามารถพอจะดูวัตถุที่มีความสว่างมากๆได้อย่างเช่นเนบิวลา
ครับ
M42 เนี่ยเราอาจจะดูในเมืองได้หรือ Galaxy M31 เนี่ยถ้ามีกล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่ ที่มีกำลังรวมแสงมากๆเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้เห็น Galaxy Andromeda ที่อยู่จากห่างจากโลกเรา
ครับ
2.5 ล้านปีแสงเนี่ยเราก็มีโอกาสจะดูได้เช่นกันครับ
เหรอฮะเราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยฮะ
จริงๆตาเปล่าถ้าอยู่ในเมืองก็จะดูไม่ได้ครับต้องอาศัย
อ๋อ
หรือกล้องโทรทัศน์ที่มีกำลังรวมแสงมากกว่าตาของเราเนี่ยมากๆนะครับ
ครับ
ในการรวมแสงเพื่อให้มองเห็นแต่ว่า นอกจากนั้นไอ้พวกดาวเสาร์เนี่ยหรือดาวพฤหัสเนี่ยเราเห็น detail แน่นอนเราเห็นวงแหวนต่างๆรวมทั้งดวงจันทร์บริวารแต่ความพิเศษของค่ำคืนนั้นนะครับอย่างเช่นดวงจันทร์เนี่ยนะครับด้วยกล้องโทรทัศน์ที่หลากหลายประเภทที่เราจะขนไปเนี่ยเราจะเห็นแม้กระทั่งดวงจันทร์ทั้งดวงเราเห็นแน่นอนแต่เราจะเห็นกล้องโทรทัศน์หลายๆตัวที่ให้ดูเฉพาะบางหลุมของดวงจันทร์ไม่ว่า
ครับ เออ
เขา เทือกเขาอเพนไนส์นะครับ จุดที่เป็นบริเวณลงจอดของยานสำรวจบนดวงจันทร์ก็ดีนะครับหรือหลุมอุกกาบาตต่างๆเนี่ยบนดวงจันทร์เนี่ยเราจะได้เห็นในค่ำคืนนั้นอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ใครมีสมาร์ทโฟนเนี่ยเอาไปถ่ายนะฮะดวงจันทร์จริงๆเลยด้วยมือถือของท่านเนี่ยก็จะได้เห็นหลุมต่างๆบนดวงจันทร์ได้อย่างชัดเจนครับ
ครับ อ๋อครับปกติถ้าเกิดว่าเราอยู่บ้านเรามองนี่ไม่เห็นใช่ไหมฮะ
จริงๆอยู่บ้านเนี่ยถ้าเรา ไม่มีอุปกรณ์อย่างเช่น
ไม่มีสมมติไม่มีเลย
ไม่มีเนี่ยเราก็เห็นเป็นดวงจันทร์สว่าง
แค่นั้นเอง
ก็ ประมาณแค่ครึ่งองศาก็คือครึ่งนิ้วก้อยแค่นั้นเองนะครับ
อ๋อ
ความพิเศษนี้ถ้าเราไปดูไปร่วมกิจกรรมเนี่ยด้วยความที่เรามีกล้องโทรทัศน์เต็มไปหมดเลยเต็มพื้นที่เลย
ครับ
นี่แหละครับความพิเศษแล้วก็ เราก็มั่นใจว่าแต่ละ กลุ่มนะครับแต่ละเครือข่ายที่เข้ามาเนี่ยเขาก็พยายามจะโชว์ ตัวกล้องโทรทัศน์ของเขาว่ามันเจ๋งยังไงนะครับแล้วมันดูอะไรได้บ้างแต่ละคน
อ๋อ
ไปอวดกันในค่ำคืนนั้นครับ
สเปคมาเต็มที่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะได้เห็นเนี่ยมันก็จะเป็นภาพที่เราไม่สามารถมองเห็นปกติได้ทีนี้ผมถามเป็นความรู้นิดหนึ่งคุณศุภฤกษ์ครับว่ากรณีของแสงในเมืองเนี่ยถ้าสมมติไม่มีการจัดงานนะผมอาจจะเข้าไปในสวนลุมในสวนจตุจักรอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมสามารถมองเห็นได้ไหมถ้าเกิดมีกล้องที่ว่านี้
จริงๆก็จะถึงแม้ว่ามีกล้องนะครับเราไปสวนลุมไปอะไรถ้าไม่มีแสงรบกวนมากเนี่ยเราก็อาจจะมองเห็นวัตถุที่มีความสว่างน้อยๆไม่ได้อย่างเช่นกาแล็กซี่หรือเนบิวลาเนี่ยอาจจะมองไม่ได้
อ๋อ
แต่ว่าในเมืองเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามในเมืองเนี่ยวัตถุอย่างเช่นพวกดาวเคราะห์หรือดวงจันทร์เนี่ยจริงๆเราดูได้
ครับ
แค่มีอุปกรณ์ที่มีกำลังขยายเนี่ยมากๆเนี่ยเราก็ดูได้แล้วนะครับซึ่งอันนี้แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นคำถามที่ดีมากนะครับเพราะว่าอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราต้องการจะทำให้คนในเมืองเนี่ยเกิดความรู้ความเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในเมืองเองก็สามารถดูดาวได้แต่ต้องเป็นดาวที่นะครับสามารถดูได้ในเมืองก็คือดาวที่มีความสว่างมากๆหรือแม้กระทั่งกลุ่มดาวที่เราเรียกว่ากลุ่มดาวเรียงเด่นก็คือดาวที่เป็นดาวฤกษ์สว่างมากๆเนี่ยในช่วงฤดูหนาวเนี่ยเราก็สามารถมองเห็นได้เช่นกันซึ่งในกรุงเทพมหานครเนี่ยอย่างเช่นพวกสามเหลี่ยมฤดูหนาวก็ดีหกเหลี่ยมฤดูหนาวก็ดีเนี่ยจริงๆคนในเมืองดูได้นะครับ
อืม ฮะ ครับ เอาแล้วจะ ถ้าจะไปเทียบกับต่างจังหวัดผมไปนอนดูเขาใหญ่อย่างนี้มันจะแตกต่างกันยังไงคุณศุภฤกษ์
ก็ถ้าเราไปอยู่ในเขาใหญ่
ภูกระดึงอ่ะภูกระดึงกำลังดังเลย
ก็ควรใช่ไหมครับ
ไม่มีฮะ
ดูที่เขาใหญ่ดูในที่มืดโอกาสดูดาวที่มีความสว่างน้อยๆก็จะดีกว่า
โอ
เราก็
้
ทางช้างเผือกได้ในเมืองเนี่ยทางช้างเผือกไม่เห็นแน่นอน
ไม่เห็นอ๋อเข้าใจละอืม
ไม่เห็นเพราะว่า รบกวนเยอะส่วนดาวสว่างน้อยๆเนี่ยนะครับเราก็มอง
ครับ
ไม่ค่อยเห็นครับแต่พอเราไปดูที่มืดจริงๆเป็นพื้นที่ dark sky เนี่ยนะครับเราเห็นดาวระยิบระยับเต็มท้องฟ้าไปหมดเลยซึ่ง
ครับ
บางคนที่เคยดูดาวในเมืองเนี่ยนะครับก็จะเห็นกลุ่มดาวเรียงเด่นแค่ไม่กี่ดวง
อืม
พอไปดูดาวในพื้นที่ dark sky เป็นที่มืดเนี่ยบางทีอาจจะงงนะฮะเพราะว่าท้องฟ้ามันมีดาวสว่างเต็มท้องฟ้าไปหมดเลย
ใช่ใช่
ครับแล้วก็จะเห็นวัตถุ อื่นๆนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นกระจุกดาวกระจุกดาวทรงกลมหรือวัตถุอื่นหรือแม้กระทั่งที่เราเรียกว่าเนบิวลาดาวเคราะห์เนี่ยที่มีขนาดเล็กๆเนี่ยความสว่างน้อยๆเนี่ยพื้นที่ dark sky ก็จะเห็นได้แต่ในเมืองก็จะไม่มีโอกาสเห็นแบบนั้นนะครับ
ครับ อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุประสงค์แตกต่างกันเลยนะฮะฟังดูแล้ว
ใช่ครับวัตถุประสงค์ก็จะแตกต่างกันแต่ก็ทำให้คนในเมืองเนี่ยอย่างน้อยนะครับเขาก็จะมีโอกาส ได้สัมผัสกับวัตถุท้องฟ้าที่บางคนอาจจะมีความเข้าใจว่า
ครับ
อยู่ในเมืองคงดูอะไรไม่ได้หรอกคงดูดาวไม่ได้เลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วยังมีวัตถุบางส่วนที่เรา
บางส่วนอืม
ดูได้ในเมืองครับ
เอ๊ะอย่างนี้เวลาเราสมมติเราจะตั้งกล้องเองเนี่ยคุณศุภฤกษ์ครับจำเป็นต้องมีฮูดอะไรคอยบังแสงรอบข้างไหมให้มันเฟียเข้ามาไหมฮะ
จริงๆถ้ามีก็จะช่วยให้ภาพมีความคมชัดมากขึ้น
คมชัดขึ้นใช่ไหมฮะอ๋อ โอเค
จะทำให้แสงที่ฟุ้งอยู่บริเวณหน้ากล้องเราเนี่ยลดลงก็ภาพของเราเนี่ยมีคอนทราสต์ที่ดีขึ้นภาพก็
ครับ อืม ครับแต่เอาเป็นว่าถ้าจะคิดจะนอนดูดาวเนี่ยไปนอนดูต่างจังหวัดก็ดี
ก็ดี
<laughs> ก็ดีมันไม่ต้องใช้อะไรช่วยเลย
ก็ ใช่ครับแต่ค่ำคืนที่23เนี่ยใครที่มีเวลาน้อยนะครับหรือไม่มีโอกาสจะเดินทางไกลเนี่ยก็แค่นั่งรถไฟฟ้านะครับไปลงที่
ครับ สถานีเลยนะฮะ
เป็ดนะครับแล้วก็เดินเข้ามาครับที่ ลานอัฒจันทร์นะครับก็มาร่วมกิจกรรมดูดาวกลางกรุงด้วยกันซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเนี่ยร่วมกับทางกรุงเทพมหานครนะครับและก็เครือข่ายนะครับโรงเรียนชมรม
ครับ
ในโรงเรียนต่างๆรวมทั้งสมาคมดาราศาสตร์นะครับในการที่จะจัดกิจกรรมเหล่านี้นะครับให้กับคนในกรุงได้มีโอกาสได้มาดูดาวกลางกรุงกันเป็นครั้งแรกที่เราจัดขึ้น
ครับ ครับมีอะไรจะเชิญชวนฮะคุณศุภฤกษ์เชิญฮะ
ครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะ ลงทะเบียนนะครับทางหน้า เพจนะครับ Facebook ของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับแล้วก็เราก็จะมี กิจกรรมต่างๆรายละเอียดต่างๆทางหน้าเพจของเรานะครับแล้วก็ไปเจอกันนะครับในวันเสาร์ที่ 23 ธันวาคมตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาจนถึง 22 นาฬิกากับกิจกรรมดูดาวกลางกรุง Starry Night over Bangkok ครับแล้วไปเจอกันที่นั่นครับ
ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณนะครับคุณศุภฤกษ์ครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณศุภฤกษ์ คฤหานนท์นะครับผู้อำนวยการศูนย์บริการวิชาการและสื่อสารทางดาราศาสตร์สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนนะครับผมเพิ่มเติมนิดหนึ่งก็แล้วกันคุณฟังครับเพราะว่า งานนี้อย่างที่คุณศุภฤกษ์บอกไปว่าจะเริ่มตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกานะครับจะมีการนำเอาคาราวานกล้องโทรทัศน์ของนาริต พาไปส่องรับไปดูดาวกันภาษาชาวบ้านนะฮะไปดูดาวเคราะห์ในระบบสุริยะเป็นกระจุกดาวแล้วก็กลุ่มดาวในฤดูหนาวที่น่าสนใจนะครับแล้วก็จะมีการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องดาวต่างๆนานาอีกเพราะฉะนั้นใครที่สนใจเนี่ยก็เชิญชวนนะครับลงทะเบียนล่วงหน้า ทาง ยองพิมพ์คำว่า Starry Night over Bangkok ก็ได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้าร่วมกิจกรรมแต่อย่างใดนะครับก็เรียนเชิญนะฮะ เอาละครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้เราถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อธุรกิจรายย่อย ของธนาคารออมสินนะครับซึ่งสามารถนำไปใช้ในการขยายธุรกิจได้เนี่ยนะครับ จะให้ จะคิดดอกเบี้ยช่วง6เดือนแรกเนี่ยอยู่ที่ร้อยละ 4.74 คำถามคือมีระยะเวลาในการชำระคืนนานเท่าไหร่นะครับคำตอบคือ10ปีครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้นะครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ออมสินสลากพิเศษ80 ล้านออมสินสลากพิเศษ80 ล้านออมสินสลากพิเศษ80 ล้านให้คุณ happy กับเงินออม
Happy รับปีใหม่ เงินออมปลอดภัยด้วยสลากออมสิน 2 ปี ได้ลุ้นรางวัลที่ 1 30 ล้านนาน 24 เดือน และลุ้นรางวัลพิเศษ 50 ล้าน รวมมูลค่า 80 ล้านบาท ออกรางวัลวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 67 ฝากได้ที่ธนาคารออมสินและแอป MyMo วันนี้ถึง 31 มกราคม 67 ดอกเบี้ยและเงินรางวัลรับเต็มไม่เสียภาษี เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
เล่าสู่กันฟัง สัพเพเหระสารพัดเรื่องน่ารู้